สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูพริกของเรากันค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้บำรุงไม่ได้มาดูแลนะคะ คือให้แม่รดน้ำอย่างเดียวนะคะ ประมาณแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะ มาเลย อันนี้ก็คือที่เราสำรวจดูแล้วนะคะ เป็นเพลี้ยอ่อนนะคะ เล็กๆเหลืองๆนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเพลี้ยอ่อนเต็มเลยค่ะ อยู่ที่กำลังพริกของเรากำลังเริ่มจะออกดอกนะคะ ก็มาอยู่ที่ยอดตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะทำให้ยอดพริกของเรานี่นะคะหงิกอย่างนี้เห็นไหมคะหงิกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เกิดจากเพลี้ยอ่อนพวกนี้นี่เอง เผลอเป็นไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะมา กินพริกเราแล้ว เดี๋ยวเราจะ พาไป หาวิธีนะคะกำจัดเจ้าพวกเพลี้ยอ่อนพวกนี้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะและอุปกรณ์ที่เราจะใช้กำจัด เพลี้ยอ่อนนะคะ ที่ทำให้พริกเราใบหงิกวันนี้เราก็จะใช้3อย่างเลยนะคะ อันนี้เลยกระเทียมค่ะ กระเทียมใส่ลงไปเลย หัวหอมนะคะ กระเทียมนี่มีสารหอมระเหยนะคะ แล้วก็กลิ่นฉุนที่ แมลงไม่ชอบนะคะ แล้วก็ หัวหอมด้วยค่ะ อีกอย่างก็คือนี่เลยใบสาบเสือนะคะ เราใช้3อย่างเลยค่ะ อ้าวสากเราไปไหน เดี๋ยวหาสาก มาแล้วค่ะ แล้วก็ตำเลยนะคะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันทุกอย่างเลย ตำให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้หมดทุกอย่างเลย เรียบร้อย แบบนี้นะคะ แล้วก็ใบสับเสือของเรา สับนะคะ แต่อันนี้ เราไม่ได้สับนะคะ เพราะว่า มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าเสียวมือจังเลยเราก็เลยสับมาให้แล้ว อันนี้ก็ หั่น ใช้3อย่างรวมกันเลยนะคะ จะได้ สรรพคุณคูณไปเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ ใส่ แล้วเราก็จะใช้นี่นะคะ อันนี้ก็คือ น้ำอุ่นใส่ลงไป เห็นควันไหมคะลอยเลย มันก็ นี่นะคะ อันนี้เราจะแช่น้ำอุ่น หมักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ1คืนค่ะ เพื่อให้สารหอมระเหยที่ แล้วก็น้ำมันที่อยู่ในกระเทียมที่อยู่ในหัวหอม แล้วก็ ส่วนประกอบของเราทั้งหลายเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่เราหมักไว้แล้ว เดี๋ยวเราเอามาใช้กันเลยค่ะ ที่เราจะใช้นะคะก็คือ เดี๋ยวเรากรองก่อน อันนี้เราใส่ ไปเลยนะคะ ครึ่งหนึ่ง เราจะใช้อัตราส่วน ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะคะ คือ ส่วนผสมที่เราทำครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งไปเลยค่ะ นี่กรองนะคะ กลิ่นนี่ขอบอกว่าใช้ได้เลย นี่นะคะกรองเสร็จแล้วเป็นสีอย่างนี้ เทใส่เลยค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ ช่วยจับใบ ตัวนี้ก็ใส่นิดหน่อยค่ะ ก็คือ น้ำยาล้างจานนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ เป็น แชมพูก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ ค่ะมาได้แบบนี้เราก็จะฉีดเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดให้ทั่วต้นเลยนะคะ อันนี้เราจะฉีดทุกวันนะคะ ก็คือ ฉีดจนกว่าเพลี้ยจะหายไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ระบาดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ดาวเพิ่งตัดยอด อันนี้เพลี้ยยังไม่กินค่ะ นี่มาดูต้นนี้นะคะ ลุมกินซะเยอะเลยค่ะนี่ค่ะ อลังการอย่างนี้นะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่อันนี้เดี๋ยวเราจะฉีดทุกวันเลยนะคะ จนกว่าจะหายนะคะนี่ค่ะ เพราะ เวลาเราผสมเก็บไว้แล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็เอามาใช้นะคะทุกวัน นี่ค่ะพริกของเรา นะคะ นี่ค่ะ ฉีดได้ทุกวันนะคะ กับ พริก เล็กของเรานะคะ นี่ค่ะ ลืมนิดหน่อยนะคะ แค่ลืมวันสองวันนะคะ ต้น เพลี้ยมาเลยค่ะ เป็นเพลี้ยอ่อนนะคะ อันนี้ที่เราดู ก็จะใช้สูตรนี้นะคะ สูตร3พลังนะคะ3ทหารเสือของเราฉีดเลย นะคะ เพื่อที่ จะช่วยให้พริกเรานะคะ ยอดไม่หงิกนะคะ ก็คือเพลี้ยอ่อนเวลากินยอดจะหงิกค่ะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอานะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไปลองใช้ดูนะคะ นี่ค่ะ พอเพลี้ยหมดแล้วก็ฉีดป้องกันนะคะพ่นฉีดทุก ประมาณ3วันครั้งนะคะ เพื่อป้องกันเพลี้ยค่ะ อันนี้เราก็ เจอเพลี้ยระบาดแบบนี้เราก็ฉีดทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ